สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมเบิร์ดเองนะครับและเพื่อนๆกำลังอยู่ในเกม Plague Evolved EP ที่ 13 กันแล้วนะครับเย้ในวันนี้ครับเราจะมาเล่น kill mode เหมือนเดิมนะครับจับเจ้าน้องไวรัสน่ารักตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กกันนะครับส่วน Assemble Your Task Force เรามีแล้วนะครับแต่เราไม่เอานะจ๊ะเพื่อ ให้มีความท้าทายนั่นเองนะจ๊ะโอเคครับส่วนระดับความยากนั้น normal เหมือนเดิมนะจ๊ะจะได้ไม่หัวร้อนกันมากจนเกินไปส่วนชื่อเรานั้นเราก็จะตั้งชื่อสูตรเดิมๆแต่ก็กินใจแบบ ซีดขึ้นมาเลยนะครับก็คือชื่อ Anti ตู้22และนี่คือไวรัสนะครับดังนั้นเราคิดว่าเราน่ะควรจะเติมคำว่าไวรัสลงไปด้วยจะได้ดูแบบมีพิษสงร้ายกาจนั่นเองนะครับถ้าพร้อมกันแล้วมาเริ่มกันเลย คุณจะสามารถช่วยโลกใบนี้ได้หรือไม่ โอเคครับเราก็จะมาเลือกพื้นที่ลงของเรากันก่อนนะจ๊ะ เอาบ้านเราดีไหม สักคลิปหนึ่ง สักคลิปหนึ่งโอเคตอนนี้ข้อมูลของเรานั้นนะครับสำหรับเจ้าไวรัสนี้นะครับก็มี sneeze coughing fever นะครับแล้วก็ system infection นะครับซึ่งต่างๆเหล่านี้มันก็คล้ายๆกับอาการหวัดที่เรารู้จักนะครับก็หวัดโควิดนั่นเลยครับนี่ตัวอย่างที่ดีเลย โอเคอันดับแรกนะครับ investigate outbreak นะครับแล้วก็ government partnership แล้วก็ deploy field operative ไอ้นี่คือ3ทหารเสือของเรานะครับที่เมื่อเริ่มเกมเมื่อไหร่เราก็ติ๊กทันทีนะจ๊ะเพื่อทำการออกปฏิบัติการค้นหาและยับยั้งเจ้าตู้22ไวรัสจอมโหดของเรานั่นเองนะจ๊ะที่อยู่มานานถึง8 ปีแต่ก็ไม่รู้ว่าจะหายไปตอนไหนนะ ให้ตายเหอะ โอเคครับตอนนี้เราก็ปล่อยให้หน่วยปฏิบัติการของเราหาเชื้อรู้สึกว่าจะค้นพบแล้วนะว่ามีการติดเชื้อโอ้มันเริ่มโผล่ที่ USA ก่อน แต่ปัญหาคือไหนล่ะคือต้นตอของเจ้าเชื้อนี้นั่นอยู่ที่ไหนกันแน่นะครับรับ contact tracing แล้วก็ testing 2นะจ๊ะ public awareness นะครับให้ผู้คนได้ตื่นตัว hand washing ล้างมือแล้วก็มีการ เรื่องของเจลแอลกอฮอล์นั่นเองนะจ๊ะโอเคครับตอนนี้เราก็ต้องแน่นอนนะครับสูตรเดิมนะครับก็คือเราต้อง control เรื่องของ infection หรือการติดเชื้อแล้วก็ fatality หรืออัตราการตุยนั่นเองนะจ๊ะอย่าให้สูงจนเกินไปไม่งั้น authority หรือความมั่นคงของเรานั้นจะปิ้วนั่นเองนะจ๊ะและจะโลกใบนี้จะถูกเจ้าตู้22ครอบครองนะจ๊ะ รู้สึกว่าตรงนี้มีความหนาแน่นของเจ้าตู้นะจ๊ะ แถวนี้น่าสงสัยแล้วสิลิเบียเหรออ๋อนี่ไงเจอแล้วถ้ามี bubble สีออกเขียวๆแบบนี้ใช่เลยครับนี่คือ origin ของเจ้าเชื้อตู้22ไวรัสนะจ๊ะเมื่อเราเจอเชื้อแล้วต้นกำเนิดของเชื้อแล้วแล้วก็จัดการเลยนะครับ Border Modifier นะจ๊ะอันนี้จะช่วยให้เราควบคุมได้ง่ายขึ้น Africa Alert นะครับเตือนว่าเว้ยเจ้าตู้22ระบาดแล้วนะเว้ยระวังตัวให้ดีนะจ๊ะแบบนี้ Public Warning นะครับเป็นการเตือนสาธารณะว่าเฮ้ยต้องระวังนะเว้ยไม่งั้นเจ้าตู้22ระบาดแล้วก็จะกินหัวผู้คนแน่นอนนะจ๊ะ โอเคครับตอนนี้เราก็ต้อง ดูสถานการณ์โอ้ตอนนี้เนี่ยมันเริ่มมีการแพร่กระจายหลายหลากหลายพื้นที่แล้วนะจ๊ะโอเคเราอัพ infection control นะเพื่อทำการ ป้องกันการติดเชื้อการแพร่ระบาดแล้ว emergency care นะครับคือการรักษาในกรณีฉุกเฉินนะจ๊ะโอเคครับเราเริ่มทำการวิจัยเรื่องของวัคซีนเลยพร้อมๆกันแต่ไม่ต้องเสียเวลานั่นเองจ้ะโอ้ไม่นะแอฟริกาทั้งทวีปเนี่ยมันระบาดโดนเจ้าตู้22ครอบครองแล้วเหรอเนี่ยโอเคเอา for screening ไปนะจะได้กรองเรื่องผู้คนที่เดินทางทางเรือด้วยนะโอเค ตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยก็เริ่มสแกนกันหมดแล้วนะจ๊ะ เราน่าจะล็อกดาวน์แต่ไม่ก่อน PPE Packing 1นะจ๊ะแล้วก็ Self Isolation นะจ๊ะแยกตัวเองก่อนนะจ๊ะช่วงนี้เจ้าตู้22มันร้ายกาจยิ่งนักเลยแหละ ใช่ไหมล่ะเพื่อนๆนะ เวลาที่เพื่อนๆเนี่ย เป็นหวัดเนี่ยเพื่อนคงจะไม่อยากจะให้คนอื่นติดนะสิใช่แน่นอนเลยใครอยากให้ เพื่อนติดโอเค Social Distancing แล้วก็ PPE Packing Package ไม่ใช่ Packing Package นะจ๊ะจะได้แบบคุ้มครองบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะจ๊ะ รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ย แถบแอฟริกาเนี่ยมันแถบแดงแจ๋อย่างนี้เลยทีเดียวเราย้ายดีกว่าจะได้ ครอบคลุมทั่วทวีปนะจ๊ะโอเคตอนนี้เราอยากจะอัพ Mask Wearing นะจ๊ะคือเป็นการสวมหน้ากากอนามัยก็ Emergency นะครับเป็นกับว่าเป็นสร้างโรงพยาบาลสนามนะจ๊ะจะได้รับมือในสถานการณ์ฉุกเฉินได้ดียิ่งขึ้นนะจ๊ะโอ้ไม่นะรู้สึกว่าการแพร่ระบาดครั้งนี้ยังรุนแรงอยู่เลยแล้วก็อัตราการตุยก็เยอะเหมือนกันนะครับ Clinical Care Management แล้วก็ Clinical Treatment นะจ๊ะช่วยให้การรับมือได้ดีขึ้นนะจ๊ะอันนี้เป็นการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งสารคัดหลั่งในร่างกายของผู้ป่วยนะจ๊ะทำให้อัตราการตุยเนี่ยลดน้อยลงนะจ๊ะโอเคตอนนี้ต้องล็อกดาวน์เลยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าทวีปแอฟริกาเนี่ยมันเริ่มคุมไม่อยู่นะจ๊ะ และแน่นอนนะครับเมื่อมีการล็อกดาวน์อัตราของคนที่ไม่พอใจ มันจะเพิ่มขึ้นอย่างนี้นะเรียกว่าค่า complimentary นะครับเป็นค่าที่ไม่พอใจนะจ๊ะต้องอัดฉีดเงินเข้าไปก็นั่นคือเงินเยียวยานะจ๊ะ เพื่อให้ผู้คนสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้นะจ๊ะไม่ใช่ว่าใช้คำสั่งโป้งทีเดียวแต่ไม่มีการรับมือเยียวยาแบบนี้แบบนี้คนก็โกรธสิก็อัพเลเวล2เหมือนสมัยที่เราเนี่ยปี2ปีก่อนล็อกดาวน์แล้วไม่มีตังค์เนี่ยเพื่อนๆรู้สึกยังไงบ้างล่ะรู้สึกว่า โอ้ยทำไมบ้านเราเนี่ย ไม่มีการดูแลเอาใจใส่เลยฉันจะตุยอยู่แล้วไม่มีใครแคร์อะไรแบบนี้ทำให้ เราเนี่ยไม่พอใจแล้วมันซึ่งในเกมนี้เราจะแพ้นั่นเองนะโอเคอัพสเตียรอยด์นะครับเพื่อให้อัตราการตุยของผู้ป่วยลดน้อยลงนะจ๊ะตอนนี้ โอ้รู้สึกว่าสถานการณ์เริ่มดีขึ้นแล้วนะจ๊ะ รู้สึกว่าการล็อกดาวน์เนี่ยรู้สึกว่าจะใช้ได้ผลนะเนี่ย ตอนนี้นะครับเราก็ต้อง ดู Operation นะจ๊ะเริ่มอัปเกรดความไวของการวิจัยมันมากขึ้นแล้วก็ Convalescent Plasma นะจ๊ะก็มีการใช้พลาสมาของมนุษย์นะครับเพื่อให้ ผู้ป่วย สามารถที่จะมีภูมิต้านทานและต้านทานเจ้าตู้22ได้มากขึ้นนั่นเองนะจ๊ะโอ้ตอนนี้ ถึงระบาดหนักก็ยังอยู่ในสถานะที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ Global Warming นะจ๊ะ โลกร้อนนั่นเองซึ่งสมัยนี้น่าจะต้องใช้คำว่าclimate change น่าจะดีกว่านะเพราะ climate change เนี่ยมันหมายถึงสภาพอากาศที่แปรปรวนนะจ๊ะ โอเคโตเกียวโอลิมปิกเนี่ยมีการจัดโอลิมปิกแล้วซึ่งมันก็เป็นที่กระจายโอเคเราอัพเลเวล3ลงไปนะจ๊ะให้ผู้คนได้มีเงินเยียวยานะจ๊ะแล้วก็อัพ intervention treatment นะจ๊ะก็คือมีการ treatment ที่ดีขึ้นนั่นเองนะจ๊ะโอเคครับตอนนี้โอ้ยรู้สึกว่าแอฟริกาเนี่ยประท้วงอะไรล่ะเราอัพถึงเลเวล3เลยนะ โอ้ตอนนี้วัคซีนทำการวิจัยเสร็จแล้วตอนนี้กำลังผลิตนะจ๊ะตอนนี้โอ้ไม่นะ อย่าบอกว่าเจ้าตู้22เนี่ย จะไม่มีวันได้อยู่กับเราอีกต่อไปโอ้ยอดสนุกแล้วสิแบบนี้โอ้ยอย่าเพิ่งหายสนุกเลยมีหลาย part อีกนะเจ้าโอเคครับตอนนี้ รู้สึกว่าสถานการณ์ของเราดีขึ้นนะจ๊ะ แต่ว่าค่า authority เนี่ยทำไมลดน้อยลงหรือว่าพวกนี้มันเริ่มก่อประท้วงอีกแล้วโอ้ย ไม่ดีนะจ๊ะแบบนี้การที่เราล็อกดาวน์นานเกินไปมันทำให้ผู้คนไม่พอใจนะจ๊ะดังนั้นเราก็ต้องถอนล็อกดาวน์ออกนะจ๊ะเพื่อให้ผู้คนได้ออกมาใช้ชีวิตตามปกติบ้างไม่ใช่ว่าให้ผู้คนมุดมู่อยู่ใน บ้านอยู่ในหอมันคงจะเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะต้องให้ มนุษย์เนี่ยออกมาใช้ชีวิตบ้างนะครับและแน่นอนนะตอนนี้วัคซีนเราผลิตเสร็จแล้วก็กำลังแพร่กระจายออกไปทั่วโลกและโอ้ไม่นะเจ้าตู้ เจ้าตู้ของเราจะไม่อยู่แล้ว แต่ก่อนอื่นเราอัพตัวของ Authority ก่อนเดี๋ยวจะเพื่อเติมเพิ่มแต้มนั่นเองจ้ะโอ้ไม่นะเจ้าตู้อดสนุกแล้วสิแบบนี้ ไม่นะ แต่ถึงยังไงชัยชนะนี้ก็ยังเป็นของมวลมนุษยชาติ และเจ้าแอนเตอร์ตู้22ไวรัสปริการนี้สำเร็จ และเจ้าตู้22ไวรัสก็หายไปจากโลกใบนี้ อ้าว เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ part นี้นะครับจะเห็นได้ว่าเจ้าไวรัสเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สามารถระบาดได้รวดเร็วแล้วก็มีการกลายพันธุ์ด้วยนะจ๊ะดังนั้น การที่เราดูแลรักษาสุขภาพเป็นอย่างดีนะครับ ออกกำลังกายกินอาหารครบห้าหมู่แล้วก็พยายาม protect ตัวเองเมื่อออกจากบ้านนะครับสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมมานะครับและอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อไปนะครับเล่นเกมให้สนุกแล้วก็อย่าหัวเราะกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย